เรียนเชิญคุณฟอร์ดกุลวิทย์เลาสุขศรีนะคะบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทยค่ะ
รางวัลนี้เราไม่ใช่หาดีไซเนอร์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่เราตัดสินและมองหาแบรนด์ที่มีศักยภาพและมีโอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจนี้นะครับ
ดิฉันขอเรียนเชิญคุณกุลวิทย์นะคะ และคุณชลิสาวีรวรรณนะคะบรรณาธิการบทความแฟชั่นโวกประเทศไทยเป็นผู้ประกาศรางวัลรองชนะเลิศสองรางวัลก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ชนะนะคะ Runner Up หนึ่งนะคะ ได้แก่ Lala Love London ค่ะ
ดีใจมากค่ะ ที่ได้รับรางวัลค่ะ แต่ยังไงเนี่ยคงจะต้องขอคำแนะนำจากโวกตลอดปี
ผู้ชนะนะคะ First Runner Up ได้แก่ ทอนซีค่ะ
หัวใจหลักของการเข้ามาโครงการนี้เนี่ยคือการเรียนรู้ ขอบคุณท่านคณะกรรมการ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่ได้ให้คำแนะนำขอบคุณมากจริงๆครับ
สำหรับรางวัลผู้ชนะเลิศ Vogue Who's on Next ในปีนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับ คุณณชาเมฆรักษาวานิชค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ดีใจมากเลย สะดุ้งค่ะ
สะดุ้งอย่างสะดุ้งอยู่นะ
ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแต่ขอบคุณมากนะคะ
ก็ความรู้สึกที่ชนะโครงการนี้ก็ดีใจค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะได้นะคะ เราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น มันแบบมันมีหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ ขอบคุณเยอะมากเลย ทั้งคณะกรรมการครอบครัวช่างทุกคนทีมงานที่แบบช่วยเหลือแบบแฟนและอื่นๆ เพื่อนฝูงรุ่นพี่อะไรอู้เยอะค่ะ
สิบท่านสุดท้ายในโครงการ Who's on Next เนี่ยต้องฝ่าฟันอะไรมาหลายอย่างนะครับ แล้วก็คิดว่าทั้ง สิบ ท่านเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เยอะมากทั้งด้านการวิชาการด้านการทำการตลาด ด้านการทำธุรกิจนะครับ ส่วน winner ของเรานี้เนี่ยขอบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยยากมาก แต่ละคนก็จะมีข้อด้อยข้อเด่นไม่เหมือนกันนะครับ และในที่สุดแล้วเราก็ได้ สาม คนที่เป็นผู้ชนะของโครงการ Vogue Who's on Next The Vogue Fashion Fund ปีนี้นะครับ
มันไม่ใช่ว่าคนที่ชนะเป็นคนเดียวนะจริงสิบคนเนี่ยชนะมาหมดแล้วกว่าจะเราจะเลือกมาได้ชนะหมดได้ทั้งสิบคนเราคงทำนั้นแหละ
ใช่ คนที่ชนะเนี่ยเรามองเห็นถึงอนาคตนะครับ อนาคตของแบรนด์ของเขาว่าจะสามารถเติบโต ในธุรกิจแฟชั่นได้มากแค่ไหน ทั้ง สิบ แบรนด์ได้มีนามสกุลของ Vogue แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยกันผลักดันให้ทั้ง สิบ แบรนด์นี้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นเป็นนักสร้างแบรนด์ที่มั่นคงในอนาคตครับ อยากให้ดีไซเนอร์ไทยเนี่ยที่ต้องการที่จะ เป็นนักธุรกิจในด้านแฟชั่นเข้ามาประกวดในโครงการนี้นะครับเพราะเราเห็นเลยว่าคุณได้ประโยชน์จากโครงการนี้แน่นอน
เข้ามาประกวด ค่ะ
อย่าพลาดกับโอกาสครั้งสำคัญในการเป็นหนึ่งใน สิบ ดีไซเนอร์ของโครงการ Vogue Who's on Next The Vogue Fashion Fund ที่จะได้รับคำปรึกษาอันมีค่าจากผู้เชี่ยวชาญในการทำธุรกิจแฟชั่น พร้อมเงินรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาท สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โวก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรืออีเมลมาที่ promotion at serendipity dot co dot th.